นัยยะของ พระธรรมเทศนาวันนี้ พระสุตตันตปิฎก มัชฌิมนิกายอุปริปันธาต เป็น เนื้อหาสาระที่ เกิดขึ้น แล้วก็เอามาเป็น ข้อเตือนใจ เกิด ข้อวิตก กับเหตุการณ์ที่ เกิดขึ้นเช่นนั้น แล้วจะเกิดขึ้น กับตนเอง กับกลุ่มของตนเองกับพวกของตนเองหรือคณะของตนเอง ถือว่า เป็นความคิดที่ เป็นห่วง พระพุทธศาสนา ท่านพระจุนทะท่านจึงได้ยิน ข่าว การ เสียชีวิตของ เจ้าสำนักใหญ่ นิครนนาฏบุตร นิครนนาฏบุตรนี่ถือว่าเป็น เจ้าลัทธิที่ต้องเรียกว่าต่อกรกับพระพุทธศาสนาหรือคู่กับพระพุทธศาสนา มา นานแสนนานทีเดียวแหละ เพราะว่า นิครน นาฏบุตร ลัทธิของท่านนี้เกิดก่อนที่พระพุทธเจ้าของพวกเราจะมาตรัสรู้ และก็มี ศิษยานุศิษย์ เคารพนับถือ ไม่ใช่น้อยแหละ แต่เมื่อ ท่าน สิ้นชีวิตลง ไฉนศิษยานุศิษย์ถึงทะเลาะกัน เหตุที่ทะเลาะกัน จะไปโทษศิษยานุศิษย์ก็ไม่ได้ จะโทษอาจารย์ทีเดียวเลยก็ไม่ได้ เพราะผู้เป็นอาจารย์ เป็นผู้ ไม่รู้จริง เขาเรียกว่าสอนแบบไม่รู้จริง หลัก ข้อปฏิบัติที่สอน เป็นข้อปฏิบัติที่ไม่เป็นจริง ทำไมถึงว่าไม่เป็นจริง เพราะ ท่านนิครนนี้ จะเข้าในลักษณะว่า พอลูกศิษย์อ้าง ว่าฉันเป็นคนใกล้ชิดฉันเป็นคน อุปถัมภ์อุปถากหรือฉันได้ยินได้ฟังมากับหู อย่างนี้ จากอาจารย์ และอาจารย์ก็มักจะบอกว่า ไม่เคยพูดให้ใครฟัง นี่สำคัญนะ ไม่เคยพูดให้ใครฟัง แต่คำว่าไม่เคยพูดให้ใครฟังนี่ ไม่ใช่พูดกับคนคนเดียว ในความหมายของมันคำพูดก็โกหกอยู่ในตัวแล้วแหละ แบบไม่เคยพูดให้ใครฟัง พูดกับศิษย์คนนี้ก็ว่าไม่เคยพูดให้ใครฟัง พออีกศิษย์คนหนึ่งมาก็บอกว่าไม่เคยพูดให้ใครฟัง ลูกศิษย์ก็เข้าใจว่าตนเองเป็นลูกศิษย์ที่สำคัญ อาจารย์ถึงพูดให้ฟังคนนั้นก็ เข้าใจว่าตนเองเป็นคนสำคัญ อาจารย์ถึงพูดให้ฟัง แต่ทีนี้ การพูดให้ฟังนั้นพูดคนละอย่าง ไม่ใช่พูดอย่างเดียวกัน ถ้ามันเป็นความจริงพูดความจริง คือพูดอย่างเดียว แต่นี่พอมัน ไม่จริง ก็เลยพูดหลายอย่างคนนั้นก็จำมาอย่างหนึ่งคนนี้ก็จำมาอย่างหนึ่งคนนั้นก็ได้ฟังอย่างหนึ่งคนนี้ก็ได้ฟังอย่างหนึ่งทีนี้ หลักฐานของคำพูดหรือ ตัวอักษรที่ถูกจารึกลงไป ในคำสอนนั้น มันไม่ตรงกัน เมื่อไม่ตรงกันก็ ลูกศิษย์ก็อ้างว่า ของฉันนี่อาจารย์ให้เขียนอย่างนี้ ของคุณอาจารย์ให้เขียนอีกอย่างหนึ่ง ของใครล่ะจะเป็นหนึ่ง อาจารย์ก็ไม่รู้จริงลูกศิษย์ก็ไม่รู้จริง มูลเหตุอันนี้นี่ทำให้ ท่านพระสารีบุตรเถระเจ้านี่เคยปรารภนะเรื่องนี้ คือปรารภก่อนท่าน จุนทะที่จะมา กราบทูลพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระอานนท์ เพราะว่าท่านพระสารีบุตรท่านเคยปรารภ มาก่อนหน้านั้น ที่นิโครนัตตบุตรตายนี่แหละ ให้ลูกศิษย์ทะเลาะกันเพราะคำสอน ไม่ได้ถูก สังคายนา คือรวบรวมเป็นหมวดเป็นหมู่เป็นข้อ ลำดับไว้ ว่าหนึ่งข้อคืออย่างไงสองข้อคืออย่างไรสามข้อสี่ข้อห้าข้อคืออะไรนี่ไม่ได้ลำดับไว้ไม่ได้รวบรวมไว้ ในความหมายคือไม่ได้ทำสังคายนาสังคีติ สังคีติแปลว่ารวบรวม รวบรวม ธรรมะที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ทั้งหลายทั้งปวงพระสารีบุตรท่านจำได้หมด พระอานนทเถระเจ้าก็จำได้หมด พระสารีบุตรท่านรวบรวมไว้เองนะ แต่ว่าไม่ได้กราบทูลพระพุทธเจ้า พอ นิครนถนาฏบุตรตายนี่ ลูกศิษย์ทะเลาะกันเนี่ย คนนั้นก็ว่าศิษย์เอกคนนี้ก็ว่าศิษย์เอก นี่แหละคือปัญหา ที่เกิดขึ้นจากอาจารย์ที่ไม่ได้สอน ในความรู้ที่เป็นยอดความรู้ที่ ตนเองมี สอนแบบฝากไว้คนนั้นฝากไว้คนนี้ และก็ไม่ใช่คนที่มีความรู้ในรูปแบบที่ตนเองรู้เองเห็นเองกลับกลายเป็นว่าที่มีชื่อเสียง มีแต่คนเขายกย่องเขาว่า ลูกศิษย์คนนั้นว่าลูกศิษย์คนนี้ว่า แต่ตนเองไม่ได้มีคุณสมบัติอย่างนั้น ก็เลยเรียกว่ามีชื่อเสียงเพราะลูกศิษย์ว่านี่ เพราะลูกศิษย์ยกย่องอาจารย์ของเราเนี่ยมีฤทธิ์มีเดชมีอภิญญามี หูทิพย์ตาทิพย์ ทั้งที่อาจารย์ก็ไม่มีอะไร แต่ลูกศิษย์เข้าใจอย่างนั้นเห็นอะไรนิดๆหน่อยๆก็คิดว่า อาจารย์เป็นผู้มีคุณวิเศษเช่นนั้นเช่นนี้ ก็เลยเรียกว่ามีชื่อเสียงเพราะลูกศิษย์ ดังเพราะลูกศิษย์นี่สำคัญนะ พระพุทธเจ้าเคยตรัสถึงเรื่องนี้แหละ ที่ว่าพระองค์เองไม่ได้เก่งเพราะลูกศิษย์ ไม่ได้ดังเพราะลูกศิษย์ ไม่ได้มีคนเคารพ สักการะเพราะลูกศิษย์ยกย่อง แต่พระองค์นี่ ดีด้วยพระองค์เอง และสิ่งที่แนะนำพร่ำสอนก็เป็น ความรู้ที่ออกจากพระองค์ไม่ได้ บอกว่าคนนั้นว่าอย่างนั้นคนนี้ว่าอย่างนี้นะ ออกจาก พระทัยของพระองค์ที่หมดจดบริสุทธิ์ถูกต้องดีงาม ไม่มีคำว่าผิดพลาด แต่ว่าผู้รู้จริงผู้เห็นจริงสอน ตามความรู้ ที่เป็นจริงนั้น เมื่อเป็นความรู้ที่เป็นจริง พอ พระองค์ ปรินิพพาน ความรู้ที่เป็นจริงที่มีอยู่กับใครมีอยู่กับลูกศิษย์คนนั้นคนนี้ความรู้เป็นจริง เช่นมีอยู่กับพระมหากัสสปะเถระนี่ มีอยู่กับ พระมหากัจจายนะเถระคือความรู้จริงจะมีอยู่กับคนเหล่ากับท่านเหล่านั้น เมื่อมีอยู่กับท่านเหล่านั้น ท่านเหล่านั้นก็อยู่ในยุคที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่เมื่อพระพุทธเจ้าปรินิพพาน ท่านเหล่านั้น ก็จะถูกยกย่อง ขึ้นมาเป็น หัวหน้าตามลำดับตามลำดับ เพราะเป็นความรู้ ที่เป็นจริงเหมือนอย่างที่พระพุทธเจ้ารู้ พระพุทธเจ้านี่รู้อย่างไรก็สอนอย่างนั้น ในความหมายว่ารู้อย่างไรก็สอนอย่างนั้น ปฏิบัติอย่างไรก็สอนอย่างนั้น ไม่ใช่สอนลูกศิษย์อย่างหนึ่งตนเองปฏิบัติอย่างหนึ่งนะ เรียกว่ารู้อย่างไรสอนอย่างนั้นแล้วก็เป็นความรู้ที่ถูกต้องจริง ไม่ใช่ ความรู้ที่นึกเอา คิดเอา คาดคะเนเอาแต่เป็นความรู้จริง นั่นสมกับว่าเป็น พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้เป็นโลกวิทูผู้เป็นอนุตตโรปุริสธรรมสารถิ ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานแท้จริง ดังนั้นที่พระจุนทะท่านได้ยินข่าวนี้ท่านก็เป็นกังวลเหมือนกัน ก็มากราบเรียนพระอานนท์พระอานนท์ก็พามาเฝ้าพระพุทธเจ้า แล้วพระพุทธเจ้าก็ตรัสถึงมูลเหตุ ที่ทะเลาะกัน ลูกศิษย์ทะเลาะกัน หลังจาก อาจารย์ตายไปหรือเจ้าสำนักตายไป การทะเลาะกันถือว่าเป็นเรื่อง ขายขี้หน้า ครูบาอาจารย์ ขายขี้หน้าเจ้าสำนักขายขี้หน้าพระศาสดา ไม่ได้หมายถึงว่าเชิดชูนะ เชิดชูพระศาสดาไม่ใช่ เหมือนกับครูบาอาจารย์ทั้งหลายที่ท่านละธาตุขันธ์ไปมาลูกศิษย์ก็ทะเลาะกัน แย่งความเป็นใหญ่แย่งเป็นหัวหน้าแย่ง ชื่อเสียง ของครูของอาจารย์ ว่าเป็นศิษย์ใกล้ชิดว่าเป็นศิษย์เอกศิษย์โทศิษย์ตรีก็ว่าไปแล้ว แต่ล้วนแล้วถ้าหากว่าประพฤติปฏิบัติถึง จุดเหมือนอย่างที่อาจารย์รู้เหมือนที่อาจารย์ได้จะไม่มีปัญหาเลย จุดสูงสุดของการประพฤติปฏิบัติเมื่อครั้งพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ จะมีอยู่คำหนึ่งที่พระพุทธเจ้า จะตรัสถึงอยู่บ่อยๆว่า จงรีบเร่งประพฤติปฏิบัติเพื่อให้ ถึงที่สุดแล้วจะไม่เสียใจภายหลังนี่ตรงนี้นะ คำนี้เราถ้าเราเข้าไปศึกษาเราจะเห็น ว่าพระพุทธเจ้าตรัส กับภิกษุทั้งหลายอยู่เรื่อยๆหมายถึงว่าถ้ายังไม่ได้บรรลุไม่ได้มีคุณวิเศษคุณธรรมอันใดที่ พระองค์ทรงแนะนำพร่ำสอนนั่นนะ ไม่รีบเร่งประพฤติปฏิบัติเพื่อให้รู้ให้เห็นให้ได้ จะเสียใจภายหลัง คำว่าเสียใจภายหลังก็หมายถึงว่า มัวแต่ชะล่าใจมัวแต่ เอาสิ่งโน้นสิ่งนี้มาอ้าง ก็เลยไม่ได้ลงมือศึกษาเล่าเรียนประพฤติปฏิบัติให้จริงจัง ให้ได้ให้รู้ให้เห็นเมื่อพระองค์ยังทรงพระชนอยู่นั่นเอง เพราะตราบใดที่พระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่ ถ้าได้รู้ได้เห็น คนคนนั้นจะหายสงสัย หายสงสัยจาก สิ่งที่พระพุทธเจ้าสอน แต่ถ้ายังไม่บรรลุ คนนั้นจะสงสัย สงสัยพระพุทธเจ้าสงสัยครูบาอาจารย์เพราะตนเองประพฤติปฏิบัติไม่ถึงก็เลยสงสัย ในสิ่งที่ท่านสอนในสิ่งที่ท่านรู้ เพราะตนเองไม่รู้รู้ไม่ถึง ก็เกิดความสงสัย พระพุทธเจ้าเลยใช้คำพูดว่าจะเสียใจภายหลัง เพราะเมื่อครั้งพระองค์ยังทรงพระชนอยู่และไม่รีบเร่งทำ ทีนี้พอ รู้พอเห็นหรือพอประพฤติปฏิบัติไม่ได้ ไม่มีใครที่จะมา เป็นพยาน ตัดสิน ให้คำรับรองนี่ ลักษณะอย่างนี้ ถ้าพระพุทธเจ้ายังทรงพระชนอยู่พระพุทธเจ้าจะทรงรับรอง แต่ทีนี้เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จดับขันธปรินิพพานไปแล้ว คนคนนั้น จะเกิดความสงสัย สงสัยว่าองค์นั้นรับรององค์นี้รับรอง จะไม่สนิทใจ ถ้ารู้จริงเห็นจริงก็ไม่มีปัญหานะ รู้จริงเห็นจริงรู้เองเห็นเองรู้จริงเห็นจริงรู้ถึงที่สุดเนี่ยไม่มีปัญหาไม่ต้องการให้ใครรับรองแหละ <coughs> แต่เมื่อ <coughs> ความรู้ที่ต้องการ ให้ผู้รู้รับรองอยู่นั่นแหละก็คือ ความรู้ที่ยังไม่สุด <coughs> เมื่อความรู้ยังไม่สุด ไม่ถึงที่สุด หาคน ที่จะถูกใจรับรอง กับความรู้ของตนเองไม่ได้ก็กลายเป็นว่า ไปชี้ตรงนั้นชี้ตรงนี้ว่าองค์นั้นไม่รู้จริงองค์นี้องค์นี้ไม่รู้จริง ก็เลยกลายเป็นยกตนข่มคนอื่นไปอีก ก็กลายเป็นกิเลสตัวใหม่ ตัวใหญ่ขึ้นมาของเขาอีกอย่างนี้ก็มี องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านแสดงไว้หมดแหละรูปแบบของการ ประพฤติปฏิบัตินี่ อันนี้เราเข้าไปศึกษาแล้วก็พยายาม พิจารณาไตร่ตรองใคร่ครวญเปรียบเทียบ เอามาเป็นแนวทาง กับการประพฤติปฏิบัติเอามาเป็นแนวทางกับการ บริหาร การประพฤติปฏิบัติกับหมู่กับคณะ กับสังคมกับโลก ที่เราได้รู้ได้เห็นได้ยินสิ่งนั้นสิ่งนี้นะเอามาไตร่ตรองใคร่ครวญหาเหตุเพราะอะไร เพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้นเพราะอะไรจึงเป็นเช่นนั้น เหมือนอย่างยุคของหลวงปู่ใหญ่มั่นปุริทัตโต แล้วก็เน้นว่าให้รีบเร่งนะมีปัญหาอะไรรีบมาถามเลย ผู้เฒ่าอยู่ไม่นานนะ ก็มีแต่บอกให้ไปรีบเร่งประพฤติปฏิบัติเกิดปัญหาอะไรถาม ผู้เฒ่าจะอยู่ได้ไม่นานเตือนขนาดนั้นนะ เพราะว่าท่านถ้าหมดท่านแล้วก็ หาคนอื่นที่เป็นลูกศิษย์ลูกหา ที่จะไว้วางใจเหมือนท่าน ก็มีน้อยเลยแทบไม่มี บางทีก็จะเกิดตัวทิฏฐิมานะองค์นั้นไม่น่าเชื่อองค์นี้ไม่น่าเชื่อขึ้นมาแปลมาก็หาผู้ ที่จะปรึกษาหารือตัดสินไม่ได้ ก็ต้องเพียรพยายามด้วยตัวเองพอถึงที่สุดแล้วก็ไม่มีปัญหาแล้ว สิ่งที่ดีๆที่มีอยู่ในพระไตรปิฎกนี้ยังมีอีกเยอะ ที่เราต้องเรียนรู้ เข้าไปศึกษาจดจำ น้อมมาประพฤติปฏิบัติ ดีงามเผยแผ่กันเรื่อยไป รักษาไว้ เนี่ยรักษาพระศาสนา รักษาคำสอนของพุทธเจ้า เรียนธรรมศึกษาธรรม ปฏิบัติธรรมแล้วก็เผยแผ่ธรรมหน้าที่ของ พวกเราที่เป็น พุทธศาสนิกชนไม่ว่าบรรพชิตหรือคฤหัสถ์แหละ ไม่ใช่ว่าเฉพาะบรรพชิต ฆราวาสญาติโยมก็เหมือนกันแหละเรียนรู้ศึกษาข้อธรรม ที่มีอยู่มากมายที่เรายังไม่รู้ไม่เข้าใจจะเป็นนิ่งดูดายคอยแต่ จะฟังพระเทศให้ฟังคอยแต่จะ สาธุอนุโมทนาอย่างนั้นแหละความรู้สติปัญญา ที่พระพุทธเจ้าตรัสแสดงไว้เยอะแยะไม่เข้าไปดู ไม่เข้าไปศึกษา มันก็ ความรู้ลึกๆมันก็ไม่เกิดขึ้นแหละ ก็มีแต่ลูบๆคำๆแปะๆบางๆอย่างนี้แหละ จะให้รู้ลึกไปกว่านั้นเข้าใจไปกว่านั้นหรือประพฤติปฏิบัติยิ่งไปกว่านั้นก็ยากแหละ เพราะเราไม่เข้าไปศึกษานั่นเอง ถ้าเข้าไปศึกษามันก็จะเกิดความเข้าใจ เราทำได้เราปฏิบัติได้เรารู้ เรา แนะนำพร่ำสอนตนเองก็ได้ อันนั้นถูกอันนั้นผิดเราก็รู้ อันไหนถูกก็ทำอันไหนไม่ถูก เราก็เว้น ก็รู้ได้ไม่ต้องไปว่า เว้นจากบาป3 วันไปทำบาปอีก7 วันอย่างเงี้ย เว้นจากบาปสักเดือนหนึ่งก็ไปทำบาปอีก9 เดือนนี่ มันก็ไม่ใช่วิธี เหมือนกับมาบวชอย่างนี้ บนบานศาลกล่าวมา2 วัน 3 วันโอ้ยทำบาปทำอกุศลคิดชั่วทำชั่วพูดชั่วไม่รู้กี่ร้อยกี่พันครั้งมาทำดี จากวัน2 วันนะนึกว่ามันจะลบล้างกันได้ มันไม่ได้ แล้วก็ คิดว่ามันได้พอคิดว่าเราเข้าใจผิดก็คิดว่าแค่นี้พอแค่นี้ ชดเชยกันได้นะเมื่อคนทำบาป สังฆทานถังเดียวมันชดเชยได้ไหมล่ะไม่ได้ ทำบาปมหันต์ คิดว่าสังฆทาน ถังเดียวหรือใส่บาตรครั้งเดียวก็จบคิดว่าดีแล้วเนี่ย กลับไปทำใหม่อีกเนี่ยหนักกว่าเก่าอีก นั้นเราเรียนรู้ศึกษาธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านี่ โดยรวมก็คือสอนให้เว้นจากบาปนั่นเองถ้าเราเรียนรู้ศึกษาแล้วเรายังเว้นจากบาปไม่เป็น เว้นจากบาปไม่ได้มันก็เท่ากับยังประพฤติปฏิบัติตามไม่ได้อยู่ดีนั่นแหละ จะให้สมาทานศีลวันละ100 ครั้ง 1,000 ครั้งแต่ไม่ เว้นจากสิ่งที่เป็นบาป เว้นจากข้อผิดที่ศีลท่านบังคับไว้ มันก็ไม่เกิดประโยชน์อะไร อันนั้น เป้าหมายของพระพุทธศาสนา สัพพปาปัสสะการนังกุศลสูปสัมปทาสจิตตปริโยทัปปนังนี่3 ข้อนี่เนี่ย สำคัญเลย ข้ออื่นๆก็สำคัญนะแต่ว่า3 ข้อถือเป็นหัวใจเลย เราปรารถนาที่จะทำความ ร่มเย็นเป็นสุขให้เกิดขึ้นกับจิตดวงนี้ความผ่องใสให้เกิดขึ้นกับจิตดวงนี้ แต่ว่าวิธีทำไม่ได้ทำ ก็คือไม่ได้เว้นจากบาปให้ มันสิ้นสุด ทำความดีให้เต็มที่ มันก็ผ่องใสไม่ได้สักที หลักปฏิบัติมันอยู่อย่างนี้ อันนั้นก็มีแต่ปรารถนามีแต่ปรารถนา แต่ว่าไม่ทำมันก็ไม่ได้ แต่เมื่อลงมือทำไม่ต้องปรารถนามันก็ได้ นั้นหลักการของการ ประพฤติปฏิบัติตาม เป็นที่เข้าใจกันอยู่ <coughs> ก็พยายามทำให้มันได้ อย่าทิ้งความพยายามอย่าทิ้งความตั้งใจ มากน้อย ไม่ได้หมายถึงว่ามันสำคัญนะ ต้องให้มากนะท่านใช้คำพูดว่าให้มากนะ ภาวิตาพหุลิกตา ปุณปุนังอีกต่างหากนะ คำว่าภาวิตาแปลว่าบำเพ็ญ พหุลิกตาว่าทำให้มาก ปุณปุนังบ่อยๆอีกนะไม่ใช่มากอย่างเดียวยังบ่อยๆอีกนะ ปุณปุนังทำบ่อยๆทำให้มาก บำเพ็ญให้มาก นั่นก็คือคำว่ามากก็คือชั่วโมงหนึ่งมันมากไหมล่ะหนึ่งวันมี24ชั่วโมง นั่งแค่10นาทีก็เยอะแล้ว เว้นบาป10นาทีเยอะแล้วไปทำบาป12ชั่วโมง24ชั่วโมงนั่นมันไม่คุ้มกันนี่ มันจะผ่องใสได้ยังไง ก็ศึกษาประพฤติปฏิบัติ ปฏิบัติกันเรื่อยไป